นะครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ map ที่มีชื่อว่า BizBlox กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ฮะเราก็มาอยู่ในช่วงอัปเดตล่าสุดนะครับ ซึ่งก็คืออัปเดต สามจุดสองศูนย์ นั่นเองนะครับ ซึ่งทางด้านของ Developer เขาได้พูดว่าเป็น small update นะครับเป็นอัปเดตเล็กๆนะครับ ก็จะเพิ่มมาแค่อย่างเดียวก็คือ Boss Dio นะครับ แล้วก็มี ถึงแม้จะบอกอัปเดตเล็กๆก็ตามแต่มันก็มีสิ่งหนึ่งก็คือทางด้านของ Jonathan Humon Style นะครับ เป็นสไตล์ใหม่ในการเล่นนะครับของเกมนี้นะครับ ก็เป็นดาบแล้วก็จะมีทางด้านของ mission ในการทำดาบมี wave แล้วก็มีบอสใหม่ของทางด้านของ wave สามสิบเอ็ดแล้วก็มีแวมไพร์นู่นนี่นู่นนั่น ยู ไอ ใหม่ Mobile emote อ่า Boss Dio โค้ดใหม่ ซึ่งโค้ดใหม่เยอะมากๆนะจ๊ะ บางโค้ดมันก็โค้ดเก่าแหละแต่ก็เอามารวมกันนะจ๊ะ แล้วก็มี Dio นะครับ ซึ่งเราก็จะสังเกตว่าทางด้านของ Developer นะครับ ช่วงนี้เขาจะทำเกี่ยวกับทางด้านของเอ่อ jojo ภาคหนึ่งกับสองก่อนนะครับ ภาคของพวกไอไอบัตรอะไรพวกต่างๆ พวกเกี่ยวกับแวมไพร์หมดก่อนนะครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันมันจะหมดแล้ว เหลือแค่อย่างเดียวก็นั่นคือทางด้านของเอ่อคาไม่ใช่คาฮามอนเอ่อนี่เหลือพวกบุรุษเสาหินที่เฮียแกเขายังทำไม่เสร็จนะจ๊ะ ซึ่งดาบ map มันมาแล้ว ก็คือ map ที่เราจะสู้กับทางด้านของบุรุษเสาหินนะครับ มันก็จะโผล่มาละนี่ด่านนี้ แต่ด่านนี้เราจะเอาไว้สู้กับ Dio นะครับ ซึ่งบอส Dio Developer นั้นก็ทำมาสักเก่งเลยนะฮะ มันแช่แข็งผู้เล่นได้นะครับ ก็โคตรโหด แต่ว่าผมเชื่อว่าคนดูจะพูดว่าพี่ครับ ถ้าหากพี่ใช้เมดอินเนี่ย ผมเชื่อว่าพี่ต้องชนะแน่นอน ซึ่งผมก็เชื่ออย่างไงครับว่าเมดอินต้องแข็งแกร่งขนาดนั้นแน่ๆนะฮะ ตัวมันเก่งสุดแล้วในในตอนนี้นะฮะ แล้วก็ทำง่ายแล้วนะครับ เพราะว่าบอบพอนด้าของบอบบูชี่มันโดนปรับให้เราสามารถสู้ได้อย่างมีความสุขแล้วนะครับ มันขึ้นอยู่กับดวงแล้วล่ะ เออ นะครับ แล้วก็นี่คือทางด้านของ map นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดู ยู ไอ ใหม่นะครับ ตอนนี้ดู ยู ไอ ใหม่นี่คือพื้นที่ให้เราไปพื้นที่ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะนี่นะครับ ก็สามารถไปกันได้ครับ ซึ่งช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้อัดคลิปเกมนี้ ไม่ค่อยได้ทำเกมนี้ ไม่ได้ฟาร์มเกมนี้นะ เนื่องจากผมไปติดแบบอื่นนะครับ ความจริงผมไปติดแบบอื่นเพราะผมซื้อเซิร์ฟวีมาแล้วมันก็ต้องเล่นให้คุ้มมานะ แค่นั้นแหละ อันนี้ครับ ยู ไอ น่าซื้อของครับ ดูครับ อันนี้เขายังเขายังเขาทำมาเอ่อก็ small update แล้วมันจะ bug bug หน่อยหน่อยนิดหน่อย มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะฮะซื้อของอันนี้ ยู ไอ เดิม ยู ไอ เดิม ยู ไอ ใหม่ สวยดี ยู ไอ เดิม น่าจะปรับหน่อยนะให้มันสวยๆหน่อยโอ้โห ยู ไอ ใหม่ครับ เกี่ยวกับพวกอะไรต่างๆครับ กล้องสั่นนู่นนี่นู่นนั่น เยอะ โคตรๆ มีนี่ stand aura สามารถปิดได้เนาะ ออร่าเนี่ยปิดได้ไม่ปิด shadow ไม่ต้องปิดก็ได้ อันนี้ผมไม่รู้คืออะไร เราสามารถปรับได้ ปรับศูนย์ก็ได้นะทางด้านของไอ้บาเลตอาร์มเลนส์อะไรปรับลดได้ลดไปเหลือแค่สองแล้วกันนะครับ เกมเกี่ยวกับ gameplay Force Attack นะครับ แล้วก็ทางด้านของ Universe Reset Effect นะครับ ก็ปิดไปทิ้งไปฮะเพราะมันไม่จำเป็นนะฮะ แค่นั้นแหละ อืม แล้วก็มีอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับ ก็ Setting ยู ไอ ใหม่ครับ แล้วก็โค้ด โค้ดคนดูก็เห็นแล้วแหละ เดี๋ยวผมค่อยแปะโค้ดให้คนดูแล้วกันนะ เยอะมากเลยโค้ด เยอะโคตรๆนะครับ บอสเตก็มีแค่นี้แหละครับผมก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็มีเพียงที่ผมฝากกดไลค์กดติดตามก็เอ้ยก็ก่อนจากลา ดูโจนาธานก่อนดีกว่าครับ นี่โจนาธานครับผม มีคลื่นฮาร์มอนเป็นสีฟ้านะครับผมค่อนข้างจะเท่แล้วก็ดาบคู่ใจของเฮียเกเขานะฮะ แม่งเท่มากแล้วก็ เอ่อคุณสามารถซื้อได้ในภายในราคา สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux ครับ อือหือแพงโคตรนะครับ